เดี๋ยวต้องเจอไม้เด็ดปราณชนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดเฮ้ย
ว้าว ลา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  เฮ้ยโห นี่มัน Thermaltake Argent อี เจ็ดร้อยนี่นะ หนังแท้เกรดพรีเมียม โลโก้ปัดเงาอลูมิเนียมที่หรูหราผิวเงางามพิเศษเหมือนรถยนต์เลย และยังถูกออกแบบโดย Studio เอฟ เอ Porsche แถมยังแข็งแรงทนทานใช้งานได้นาน สบายมากเลยลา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 เอ้ย
พี่เกด ทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็กำลังนั่งเก้าอี้ Thermaltake อะสิ
หุยเท่จังเลยอ่ะ
ก็เท่อยู่อะนะ
อยากลองนั่งบ้างเลยอ่ะพี่เกด
ไม่ให้
ขอนั่งแป๊บเดียวได้ไหมอ่ะนิดนึง
ก็ได้ก็ได้ยอมให้สักครั้งหนึ่งละกัน
เย้
แป๊บเดียวนะ
โอเค
เป็นไงเป็นไง
สบาย
งั้นลุกได้ละ
อ่ะทำไม
หมดเวลาแล้ว
เอามานั่งสบายพี่เกด
ก็เก้าอี้พี่ ลุกเลยนะวินลุกลุก
เออไม่เอาจะนั่งอ่ะสบายเออเออเออ
ลุกเลยลุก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 ขึ้น
ทะเลาะอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
เออ
ก็วินน่ะไม่ยอมลุกจากเก้าอี้พี่สักทีอ่ะ
โหมันสบายอะไรขนาดนั้น
สบายมากจริงๆนะ
ไหนลองลุกสิ
อะ
อืมไม่เชื่อลองดูดิ
โอ้
เป็นไงเป็นไงสบายไหมล่ะ
หุยสบายจริงด้วยอ่ะ
ก็บอกแล้วว่ามันสบาย
เห็นไหม
อื
<laughs> งั้น
ม
งั้นพี่วินอ่ะ
ลุก
อ้าว
พี่เกณฑ์นั่ง
วิน
แต่ลิจะนั่งอ่ะ
พี่ อะ
ฮะ
เร็วลุกเลยเร็วลุก
เร็วจะนั่งอ่ะฮะ
เร็วลุกเร็วลุกขึ้นมาเร็วลุก
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่ให้พี่ก็ไม่ให้พี่ก็ไม่ให้พี่ไม่ให้ไปพี่จะ
พูดลิจะเอา
ชักกี้
นั่งไปแล้วอ่ะ
ชักกี้
ทำไงดีอะ
แย่งมันเฉยเลยอ่ะ
เร็วไปจัดการชักกี้แล้ว
อ่ะอ่ะพี่เกนั่นแหละพี่เกอยากนั่งไม่ใช่เหรอ
ไปหนีก่อนแล้วว้าว แอบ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  ชักกี้มานั่งเก้าอี้พี่สบายใจเฉิบเลย
เออบังอาจมาก
ทำไงดี
เราคงต้องร่วมมือกันก่อนละครับ
อ๋องั้นพวกเราสงบศึกกันชั่วคราวเพื่อเก้าอี้ของเรา
อืม
อืม
ถ้างั้นต้องดาบพิฆาตอสูร
งั้นวินจัดการเลย
อ่ะโอเค อืมเจ้าชักกี้ ลุกมาจากเก้าอี้ของเราเดี๋ยวนี้นะ อ๋อไม่ยอมเหรอเดี๋ยวต้องเจอไม้เด็ด ได้ปราณชนีกระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาดเฮ้ย ว้า ว้าสำเร็จแล้ว
ยอดไปเลยวิน
เย
ใช่
้
มากเย้
ใช่สำเร็จ
ไปนั่งกัน
อ่ะอ่ะ
โกโกวา
ไปควิดดอ
เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้
อ๋อเหมือนจะเป็นสนามเล่นของเกมอ่ะ
โอ้
โห
โห มันตัวใหญ่มากเลยอะ
อืมต้องทำไม่ได้
พร้อมไหมครับพวกเราต้องสู้แล้วล่ะ
ครับ
ครับ ไปเลย โอเค
เฮ้ยไป เรียบร้อย
เฮ้ยเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้
อืม
โกโกวาเหรอจะสู้พวกเราได้นะ
ใช่
ไปนั่งกันเถอะพวกเราป้า
อืม
อ่ะ
เออเออนี่มัน
แม่มด
เรากันแล้ว
เรากันแล้ว เอ้ย
เออสบายจังเลย
มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นั่งสักทีเลยอ่ะ
ถ้าเขาใช้เวทมนต์เราก็ต้องใช้เวทมนต์ด้วย
อ๋อ
อ๋องั้นเราไปสู้กัน
อืม
ฉันไม่ให้หรอก นี่คือเก้าอี้ของฉัน
แม่มด กล้ามาแย่งเก้าอี้พวกเราเหรอ
เดี๋ยวโดนดีแน่
เด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกเจ้านะรักจะมาสู้แม่มดพันปีได้ นี่ต้องเจอเวทมนต์
ทำไมเรามาอยู่ที่นี่อ่ะ
พลังของแม่มดแน่เลย
<laughs> เป็นไงล่ะ เจอพลังบัฟมิติของข้า เอาละทีเนี้ยของจริงล่ะ <laughs> พลังพายุหมุนทอร์นาโด
พายุเร็ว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  โอ้ พลังน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืมคนระวังด้วยนะ
โอเค เราจะต้องสู้กลับนะพวกเรา มาลีปาริซา
สมอน
หายไปแล้วพวกเราก็ ในที่สุดก็ชนะสักทีเรารีบไปหาเก้าอี้กันเถอะเดี๋ยวมีคนมาแย่งอีก
ครับ ใช่
มาแล้ว
เอ้าเด็กๆเห็นเก้าอี้ใหม่พอยัง
อ๋อ
เนี่ยนั่งสบายมากเลยอ่ะเนี่ย
ของพ่อเหรอคะ
แปลว่าของพี่เกดไง
เกดเห็นก่อนก็ต้องเป็นของพี่เกดสิมันไม่มีใครนั่งอีกตอนนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ อยากได้ค่ะพี่เกดอยากได้สีฟ้า
ริวอยากได้สีส้ม
สีขาว
ขอนะขอนะขอนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้คนละตัวเลย
ได้ เย้ สั่งมาที่เลยนะคะห้ามเลทห้ามสายด้วยนะคะ
โอเค
เย้
ได้แล้ว
เย้จะได้ไม่ต้องแย่งกัน
พอไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
งานก็
Thermaltake Urgent อี เจ็ดร้อย